นอกจากน้ำท่วมครับในช่วงวันสองวันแต่ผ่านมานี่ก็มีเหตุการณ์รุนระทึกที่เกาะสมุยด้วย
อืม
พี่บ่าวเกรียงครับเพราะว่ามันจะมีเนี่ยครับทหารเรือเกาะสมุยนี่ ฝ่าคลื่นสูงไปช่วยเจ็ดชีวิตลูกเรือเทวาโทกคลื่นสัตว์ล่มกลางทะเลแต่เกาะพะงันนะครับ
อืม
แต่ว่านอกจากนี้ครับไปตรวจพบว่าหนึ่งในลูกเรือที่ช่วยมาได้นี่ก็คือติดโควิดด้วย
เอ้า
ก็ต้องกักกำลังพลทหารเรือเก้านายที่ไปช่วยด้วยนะครับ
อ๋อ
เมื่อวันอ่าเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่าปีโป้เนี่ยได้รับวิทยุแจ้งข้อความช่วยเหลือว่ามีเหตุเรือประมงอับปางกับเชื้อเรือว่าพ่อที่ระวุฒนาวีซองเนื่องจากว่าเจอคลื่นใหญ่แหละครับและก็น้ำเข้าเรือ พอเรือกำลังจมนี่ก็มีลูกเรือทั้งหมดเจ็ดคนนะครับอยู่แค่ๆกับกอวาวตำบลเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับกประสานข้อรับการช่วยเหลือ ทางพลเรือโทสุนทรคำคลายผู้บัญชาการทัพเรือภาคซ่องในฐานะผู้อำนวยการซ่อนชนภาคซ่องนะครับก็ได้สั่งการให้เรือเอกกฤษดาซี่ปริยัติผู้บังคับการเรือตรวจการตอนหนึ่งหนึ่งสามในฐานะรองผู้อำนวยการซ่อนชนข้าวช่วยเหลืออย่างด่วนเลยนะครับ
อืมนะครับสถานีเรือกรดการต่อหนึ่งหนึ่งสามเลนฟ้าคลื่นทะเลห่างจากสถานีสมุยเนี่ยราวยี่สิบไมล์ทะเลถ้าเรือธรรมดานี่พาไม่ได้นะคลื่นพะเนียนะครับ
ครับ
ต้องใช้เรือพะเนียแล้วครับแล้วก็นี่แหละครับเสียงว่าตามทิศทางของจุดเรดาร์แล้วก็ยามกรวดฉายกว้างกว่าสองชั่วโมงกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงคืนว่าเนี่ยก็ได้กรวดตามแนวแสงไฟระยะห่างนะครับจุดสุดท้ายอีกประมาณสองถึงสามไมล์ทะเลพบกลุ่มคนเกาะแผ่ฟูมลอยอยู่คออยู่จึงเข้าช่วยเหลือได้แต่ไม่เจ็ดคนนะครับมีชาวไทยสามนะครับนั่นแหละก็ที่เลือกเป็นชาวต่างดาว นายตาเซโตะนะครับซึ่งเป็น คนที่ติดอยู่ในเรือนี้แหละครับก็นำเข้าเทียบท่าเรือนะครับนะ ที่สมุยเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งโดยมีรถพยาบาล ของสมุยมารอรับและไปตรวจร่างกายก็พบว่าเนี้ย มีคนติดโควิดด้วยนะครับทางลูกเรือเจ็ดคนนะครับมีบวกคนหนึ่งเลยทุกคนพ้นเป็นลบเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็มุยจึงนำลูกเรือไปรักษาและก็กักตัวนะครับตามมาตรการที่สำคัญเลยกำลังพลไปช่วยบาวิน
ครับผม
ทุกกักกันนะ
ต้องกักด้วยนะครับ
อ่านะครับด้านนายวิจูจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแกก็บอกว่าก่อนหน้านี้ปภจังหวัดก็ได้ประกาศเตือนแล้วนะให้เรือประมงเนี่ยงดออกจากฝั่งเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากคลื่นสูงสองเมตรสามเมตรนั้นแต่ว่านั่นแหละก็ยังพากันไปแล้วนะครับจึงข้อเตือนนะครับให้ติดตามประกาศกันอย่างใกล้ชิดด้วยเห็นไหม
ครับ
ผู้ว่าบอกแล้วเตือนแล้วไม่ฟังนะ
ครับตอนนี้เรื่องน้ำแล้วก็ต้องตามด้วยเรื่องข้องคลื่นลมในทะเลกันด้วยนะครับ
ครับ